สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาพี่น้องกินข้าว
ตำบักถั่ว
ตำบักถั่วกับไก่ย่าง
แซ่บๆกับไก่ย่าง หมูกรอบ
โดนแล้วเด้ บ่ได้เอิ้นพี่น้องกินข้าว อื้อหือ
มันไหน
เจ้าคือตำแซ่บเรา เจ้าคือตำแซ่บแท้
หวานแน่นอนจ้ะ
นี่แหละสาเหตุที่ผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่า เวลากินห้ามพูด เป็นหยังรู้บ่ <coughs> แนวกินมันสิปูดใส่อันผ้าขาว กระเด็นออกจากปาก
คันกินแล้วบ่พูดนี่บ่ได้ทำคลิปค่ะ
สมัยใหม่แล้ว กินไปนำเว้าไปนำซุมื้อ อื้อหือ
เข้ากันดีเยอะเพื่อน ผมตำไก่ย่าง ตำมือเป็นตำถั่ว เป็นไงสมเพียงก็อยากตำถั่ว
แม่น ตำบักถั่วกินได้ ตำมะกอกกินได้ สรุปกินได้เบิด
บ่เพื่อ
นี่ ทีนี้พาตำอิหยังก็ซ่างพี่น้อง ตำแซ่บ
อย่างเนี้ย เป็น
เสียอย่างเดียว เสียอย่างเดียว
เป็นหยัง
บ่มีตอนปลาร้า
ข้อยลืมมาใส่ให้
ของบ่คือ
โอ้ยเนาะ
ประหยัด ซื้อมาเองดิพี่น้อง
เอ้ย
ไก่ย่างเนี่ย ซื้อมาเอง
ซื้อมาเอง บ่มีผู้ซื้อให้บ่ เอ้ย ซื้อมาเอง
ผู้ใดสิไปซื้อให้
แล้วทำเองก็ว่าบ่ได้นะ เพราะว่าซื้อมา เห็นข้างหลังแถวบ่ดีคือเห็นข้างหลัง
คันมีส้มตำนะ ต้องมีไก่ย่าง ไก่ทอด ขาดบ่ได้ เข้ากัน
ข้าวเหนียว ฮ้อน สำหรับหมู่ข้อยกินกับข้าวสวยก็บ่แซ่บเด้ ข้าวเหนียว
ส้มตำนี่ต้องข้าวเหนียวเท่านั้น แค่นี้แหละแนวกิน ไม่จำเป็นต้องเยอะพี่น้อง แค่กินกับคนรู้ใจก็พอ
โอ้ยเนาะ
บ่ได้ ต้องเว้าหวานๆ เดี๋ยวกินข้าวบ่อิ่ม